พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่ง โครงการธรรมยาตรา ปีที่ 12 วันพุธที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2567 ภาพอันงดงามทางพระพุทธศาสนาบังเกิดอย่างน่าอัศจรรย์ในวันแห่งการฉลองชัย โดยพุทธบริษัทรวมใจในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ร่วมแสดงออกถึงพลังแห่งความเลื่อมใส ประกาศคุณแห่งพระรัตนตรัย และประกาศถึงบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ของมหาปูชนียาจารย์ณแผ่นดินแห่งการสืบสานและขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากคุณอภิสราเกตอินนายอำเภอคลองหลวงเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยในการอันเป็นมงคลท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำพุทธบริษัทกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชาน้อมบูชาทักขิไณยบุคคลผู้ประเสริฐด้วยจิตที่เลื่อมใส จากนั้นท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระมหาเถระได้จุดประทีปโคมธรรมยังความสว่างไสวให้บังเกิดขึ้นเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะประธานคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญทุกท่าน ได้จุดต่อประทีปโคมไฟ เชื่อมทุกดวงใจมายังอนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 วัดพระธรรมกายแผ่นดินที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกหลอมรวมดวงใจอันบริสุทธิ์จุดประทีปแปรภาพอธิษฐานให้ชาวโลกได้พบกับสันติภาพณที่สถิตแห่งรัตนะภายในตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กระแสทานแห่งบุญหลั่งไหลสู่กลางดวงใจพุทธบริษัท เมื่อทุกท่านได้หยุดใจเจริญสมาธิภาวนา กลั่นดวงใจให้เป็นดวงบุญใสพิสุทธิ์ สถิตนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ร่วมซึมซับกระแสทานแห่งบุญอันบริสุทธิ์กับการได้ร่วมสืบสานเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ตลอดเดือนมกราคม เชื่อมสายใยชาวพุทธในชุมชนได้เข้ามาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน แสงจากเปลวประทีปส่องสว่างเจิดจ้างดงามทาบทาผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ณแผ่นดินแห่งการสืบสานและขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก คือสัญญาณแห่งชัยชนะของยอดนักสร้างบารมีทุกรูปทุกคน ที่ได้อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา น้อมรับภารกิจธรรมยาตราก้าวตามรอยพระสัมมาอย่างไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคทั้งปวง ด้วยมุ่งหมายจะประกาศคุณแห่งพระรัตนตรัย ประกาศถึงบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระผู้ปราบมารให้เป็นผังสำเร็จ ซึ่งภารกิจนี้ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ใช่ใครจะกระทำได้โดยง่าย ยิ่งนึกยิ่งปลาบปลื้มปีติและภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ทุ่มใจทุ่มสรรพกำลังสืบสานเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ เส้นทางของการค้นพบวิชาธรรมกายและการปราบมารให้ดำรงเป็นแสงสว่างอยู่คู่โลกสืบไป แสงเรืองแห่งเปลวประทีปพร่างพราวระยับจับตายังดวงใจพุทธบุตรให้งดงามสว่างไสว เกิดเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา การสืบสานภารกิจธรรมยาตราในปีที่ 12 สำเร็จงดงามก็ด้วยพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธทุกฝ่ายทุกภาคส่วนทั้งภายในและต่างประเทศ ที่ได้รวมใจยอยกพระพุทธศาสนาตามปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำชาวโลกไปสู่หนทางสว่าง พาชาวโลกข้ามพ้นวัฏสงสารไปสู่ทางหลุดพ้นที่แท้จริง